สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ Hibiscus นะคะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือ Chinese Rose นั่นเอง หรือเรียกภาษาไทยง่ายๆก็คือชบาฮาวายซ้อนสีส้ม ลักษณะของต้นนะคะ เป็นต้นตั้งตรงนะคะ ตั้งตรงแต่กิ่งก้านจำนวนมาก เปลือกสีเทาปนน้ำตาล และที่เสน่ห์สำคัญก็คือดอกของเขาสีส้มนั่นเอง ดอกเป็นลักษณะดอกเดี่ยวนะคะ ดอกสีส้มออกตามซอกใบ ก้านดอกยาวประมาณสี่เซนนะคะ ใบของเขามีสีเขียวอม สีเขียวเข้ม ลักษณะการแตกกิ่งก้านก็อย่างที่เห็นนะคะ แตกพุ่มได้ดีและสวยงามมากๆ ดอกออกตลอดทั้งปีนะคะ ถิ่นกำเนิดจริงๆก็คือมาจากประเทศอินเดีย บางคนก็บอกว่าประเทศฮาวาย ส่วนวิธีการปลูกนะคะ อย่างที่บ้านแตงโมปลูกก็คือโดนแสงแดดปานกลางนะคะ ถึงแดดจัด วิธีการบำรุงก็คือปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่หมัก เพื่อที่จะเร่งให้ดอกของเขาสีเขียวสีส้มเข้มนะคะ แล้วก็ลำต้นแข็งแรงก็คือใช้ปุ๋ยหมักในการโรยบริเวณกกนะคะ
อืมเริ่มเยอะ
โดยเฉพาะช่วงที่ออกดอกเราก็จะบำรุงมากหน่อยนะคะ ก็คือใส่ลงไปการใช้ปุ๋ยหมัก ไม่ว่าเราจะใส่บริเวณกกอย่างไรนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวกกจะทรุดจะโทรมนะคะ เพราะว่าผ่านการหมักเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ถ้าเราบำรุงดอกดี ดอกของเขาก็จะมีความกว้างประมาณ สองจุดแปด เซนนะคะ
ถุงไหนอะ
ความยาวของดอกก็อยู่ที่ประมาณสี่เซน
เราไม่เห็นนะไม่เห็น เห็นแต่ว่าเอาที่นี่ไง
สี่ถึงห้าเซนแล้วแต่ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็รดน้ำให้ชุ่ม เพียงเท่านี้นะคะ บำรุงใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง ก็จะทำให้ชบาสีส้มของเรานะคะ ออกดอกตลอดทั้งปี ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ก็อยู่ที่การปักชำเพาะเม็ดและตอนกิ่งนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ